สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมษและลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ เรามาดูไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณนะครับได้เป็นไพ่ Two of Wands เป็นไพ่ Ten of Cups Two of Swords ราชินีถือถ้วย วงล้อแห่งโชคลาภ ราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups Page of Pentacles แล้วก็ Seven of Wands นะครับไพ่ใบสุดท้าย Tower อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Fool ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองขึ้นไพ่10ถ้วยเลยทีเดียวความรักความสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้นะครับถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้รับในสิ่งที่ดีกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นมีโอกาสมีความชื่นมื่นมากขึ้นมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับปะติดปะต่อกันได้มากขึ้นอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่โอเคอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนกับมันไม่มีอนาคตนะครับหรืออะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้น10ถ้วยเนี่ยแปลว่าความบริบูรณ์ความผาสุกความรู้สึกการเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันเป็นฝ่ายที่ได้และเป็นฝ่ายที่รับนะครับอันนี้คือเป็นตัวตนของตัวคุณเองแปลว่าคุณต้องพยายามเปิดในเรื่องของโลกของตัวเองให้มากขึ้นการเปิดโลกเนี่ยแปลว่าการยอมรับนะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไป10ถ้วยขึ้นมาบางคนคาดหวังว่ามันจะต้องดีมันจะต้องเพอร์เฟกต์มันไม่เสมอไปนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงชะตามันต้องอยู่ควบคู่กับการกระทำทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าการกระทำของเราไม่ได้ไปกระตุ้นนะครับในเรื่องของดวงชะตามันก็จะไม่เกิดในลักษณะของความสำเร็จได้อย่างที่เป็นเนาะ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถึงแม้คุณจะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดีแต่บางคนนะครับวงเล็บนะสำหรับชาวเมษก็ยังมีบางคนที่ยังอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองบ้างบางทีแล้วมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นเราอาจจะมีความคาดหวังเราอาจจะมีความรู้สึกแบบอยากจะมีครอบครัวอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะมีแพลนอะไรหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าจุดเป้าหมายนะครับจุดมุ่งหมายของเรายังไม่ชัดเจนเลยมันหมายความว่าอะไรมันแปลว่าเรากับเขาอะบางทีแล้วความสัมพันธ์อาจจะยังดูไม่คืบหน้าแต่เราต้องการจะเร่งรัดให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกินไปคือพูดง่ายๆนะครับเขาอาจจะดูเฉยชากับเราเขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อย มีปฏิกิริยากับเรามากเท่าไหร่เราอาจจะอินจัดเลยกับความสัมพันธ์กับในเรื่องของ commitment แต่แฟนเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับชิลๆอะรู้สึกเหมือนกับมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้แบบมีความรู้สึกอะไรแบบที่เราอินขนาดนั้นนะเนาะมันก็เลยทำให้เราอาจจะดูเหมือนกับไกลในเรื่องของจุดเป้าหมายนิดนึงเพราะบางทีแล้วการที่เขาไม่อินแล้วเราไปแบบเรียกร้องมันอาจจะเกิดในลักษณะของความมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเราเนี่ยพยายามเข้าใกล้ในลักษณะของการที่ตื้อเขามากเกินไปนะครับหรือต้องการที่จะ action กับเขามากเกินไปบางคนไป just เลยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะต้องการในเรื่องของ commitment คือมีคนหนึ่งนะครับมาโพสต์ในคอมเมนต์นะครับเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะแต่ผมอยากจะให้คำแนะนำว่า ถ้าเขาดูเฉยดูชาดูไม่เป็นใจเรา มีอะไรที่จะต้องไปเรียกร้องเขาได้ไหมจริงๆการที่เขาเฉยชาเขานิ่งเขาไม่โอเคเนี่ยการที่เราจะ ไปเรียกร้อง commitment เนี่ยตามจริงไม่ควรนะแต่มันก็ไม่เชิงแต่ว่าเราต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับทิศทางสักนิดนึงเราต้องโยนหินถามทางก่อนจากเขาว่าเขาต้องการอะไรแล้วมันเป็นอะไรที่ปรับและจูนกันกับเราได้ไหมถ้ามันเป็นไปได้คุณก็ค่อยๆเรียกร้องไปโดยแบบสันติอะแต่ถ้าเกิดคุณเรียกร้องแบบราชินีถือดาบอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ควรนะครับถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตยกเว้นแต่คุณอยากจะจบกับเขาไปแล้วนะครับอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมเคยพูดหลายๆครั้งว่าราชินีถือดาบเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีหมายความว่าถ้าเราต้องการจะตัดเขาออกจากชีวิตเราเป็นราชินีถือดาบได้ดีมากๆแปลว่าเราควรเป็นราชินีถือดาบเพราะราชินีถือดาบเป็นผู้ที่มีความถูกต้องเห็นตรงแล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็รวมไปถึงใจแข็งด้วยตัดได้คือตัดชุบเลยขาดเลย Tower คือพังเลยคุณยอมที่จะพังทุกอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะเราไม่อยากอยู่กับความไม่ชัดเจนเพราะในบางคนเนี่ยบอกว่า มันไม่ชัดเจนหนูก็ไม่อยากได้เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนแล้วกลับมามันก็ยังคลุมเครืออยู่ตลอดมันรู้สึกว่าเสียเวลาโอเคคุณ move on เลยเพราะคุณก็จบมันไปซะจากไพ่ The Tower อันนี้คุณเป็นราชินีถือดาบได้แต่วงเล็บ อันนี้ผมต้องพยากรณ์ทั้งคนที่อยาก ให้อยู่กับคนที่อยากไป เมื่อกี้คนที่อยากไปพูดไปแล้วนะครับเพราะหลายคนมาด่าผมว่าเขามี third party ยังสนับสนุนให้เราไปหาเขาอีกผมไม่ได้สนับสนุนใครครับคุณตีความเอาเองคุณอาจจะฟังไม่จบคลิปแล้วคุณก็ตีความเอาเองว่าผมไปแนะนำให้คุณแบบไปเป็นมือที่3นั่นนู่นนี่ผมไม่ได้บังคับใครเลยนะครับอยู่ที่ตัวคุณเป็นฝ่ายเลือกคุณฟังไม่จบแล้วคุณก็ โบราณเขาบอกว่าอะไรฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับถ้าคุณเคยเป็นคนไทยแล้วเกิดในสมัยที่ยังมีคำโบราณแบบนี้ถ้าคุณฟังคุณต้องรู้นะครับดังนั้นคุณต้องพยายามปรับรูปแบบกับชีวิตของคุณเองไพ่มันเป็นสิ่งที่แนะนำแนวทางไม่ได้เป็น อะไรที่มาชักจูงคุณคนที่จะชักจูงคุณได้มากที่สุดก็คือตัวคุณเองอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ประมาณนี้ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับไม่อยากพูดเยอะทีนี้เรามาดูกันนะครับคือถ้าเกิดเราอยากจะ move on นะคุณไปเลยนะครับได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยาก move on คุณฟังต่อไปได้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะให้เขาอยู่ในชีวิตอันนี้สำหรับเมื่อกี้ใคร move on จบแล้วนะเพราะคุณจบไปเลยตัดจบไปเลยมันไม่มีอะไรหรอกนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณจะมาฟังทำไมถ้าเกิดคุณจะมีอคติต่อคนอื่นถ้าคุณจบไปแล้วก็จบไปไม่ต้องมาฟังคนอื่นก็ได้ถ้าเกิดคุณจะมีปัญหากับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนของคุณแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะได้ในลักษณะของคำแนะนำคุณฟังต่อไปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ความรักกลับมาถ้าคุณยังอยากให้เขากลับมามันยังมีโอกาสก็คือไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ วงล้อแห่งโชคลาภคือ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune แปลว่าคุณยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาคุณ Wheel of Fortune นะครับแปลว่าเรายังมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยังจะมีเขาอยู่ในชีวิตได้ถ้าเราปฏิบัติตามอย่างที่ผมบอกนิดหนึ่งนะครับก็คือ 1 คุณอย่าคาดหวังจนเกินไป คือ2ดาบเนี่ยเป็นแม่มดที่กำลังปามีดไปที่เป้าที่เดิมบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณอาจจะคาดหวังว่าตรงเป้าแต่ตามจริงแล้วในชีวิตของความเป็นจริงมันไม่มีอะไรตรงเป้าหมายหรอกแม้กระทั่งตัวเขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ยเขาจะกลับมาได้ไหมนะครับเรายังไม่รู้เลยแล้วเราจะเอาอนาคตของเราไปฝากไว้กับ เซนส์ของเราเหรอบางทีมันก็ผิดทางได้เนาะดังนั้นไพ่สองดาบมันคือความยังไม่ชัดเจนนะครับดังนั้นคุณก็ต้องพยายามรอดูจังหวะรอดูโอกาสไปก่อนแต่ไพ่บอกว่ายังไงก็ยังมีโอกาสของการที่ยังกลับมาได้ถ้าเราไม่ไปกดดันกับในเรื่องของความรู้สึกของเขามากจนเกินไปเพราะการกดดันจากราชินีถือดาบอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับอันนี้อาจจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณได้แต่ถ้าเกิดใครทำเป็นราชินีถือดาบ คุณอาจจะทำให้เกิดปัญหามากกว่าเดิมถ้าคุณต้องการให้เขากลับแปลว่าการยื้อของคุณเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรามีปัญหากับเขาสุดท้ายเขาจะรู้สึกรำคาญเราเอาง่ายๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะแต่หมายถึงดูจากความรู้สึกของคนส่วนมากเขาจะรู้สึกว่าเรารำคาญนะครับว่าทำไมต้องมาตีกรอบทำไมต้องมาบังคับทำไมต้องมาจัดแจงอะไรแบบนี้ดังนั้นคุณไม่ควรเป็นราชินีถือดาบถ้าคุณต้องการให้เขากลับมาคุณไม่ควรเป็นราชินีถือดาบฟังดีๆนะครับนะ คุณก็ควรจะต้องพยายาม move on โดยการที่ว่าต้องปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองอย่าคาดหวังจนเกินไปปล่อยวางแล้วรอคอยให้ได้จากไพ่ใบนี้เลย2ไม้2ไม้เนี่ยแปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยคุณจะต้องมองโลกในแง่ดีจากเด็กถือถ้วยนะครับพยายามอดทนตั้งใจ หรือเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองแล้วควรเติมเต็มความรู้สึกให้กับคู่ครองคนรักด้วยถามว่าแค่เติมเต็มตัวเองก็ยากแล้วเราต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาเหรอใช่สิถ้าคุณต้องการคอมมิตเมนต์ให้เขามาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรานะครับเราก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเขาพูดง่ายๆคือเราต้องเรียกร้องในเรื่องของความเชื่อมั่นกลับคืนมานะครับถ้าเขารู้สึกว่าเขามีอคติกับเราหรือเขามองเราไปอีกรูปแบบหนึ่งหรือเขาอาจจะเห็นคนอื่นที่ดีกว่าเราแต่ถ้าเราต้องการเขากลับมานั่นมันคือความต้องการของคุณคุณไปบังคับเขาไม่ได้คุณก็ต้องใช้ในลักษณะของเสน่ห์ดึงดูดนะครับไม่ใช่เสน่ห์ในการแบบเสน่ห์คุณไสยนะเสน่ห์ในการดึงดูดด้วยภาวะความรู้สึกของตัวเราเองนะครับแบบนั้นเป็นต้นจากเด็กถือถ้วยอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกราศีมีนนะครับมีโอกาสที่เราเปิดโลกในเรื่องของความรู้สึกดีๆปล่อยวางแล้วก็อยู่ในลักษณะของการแบบมีความรู้สึกในเรื่องของการมองมุมบวก positive ให้มากจากเด็กถือถ้วยคุณจะเติบโตเป็นถึงราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยแปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการเหมือนกับอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนดูแล take care กับ คู่ครองคนรักให้มาก นะครับการเป็นราชินีถือถ้วยเป็นอะไรที่ ยากไหมก็ยากนะคือเราก็ต้องเหมือนกับขัดใจตัวเองบ้างแต่เราก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราคำว่าหน้าที่ของเราไม่ใช่ว่าแบบหน้าที่ในการถูกยัดเยียดแต่มันเป็นหน้าที่ที่เราพึงจะต้องทำนะครับกับความรักความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเราต้องการที่อยากจะให้เขาอยู่เราก็ต้องเสียสละในบางสิ่งบางอย่างเหมือนราชินีถือถ้วยเนี่ยก็คือต้องเทน้ำลงสู่น้ำ เราต้องมีหน้าที่อุ้มท้องคุณไม่อยากอุ้มคุณก็ต้องอุ้มเพราะคุณมีหน้าที่ที่ท้องได้เขาท้องไม่ได้แบบนั้นเป็นต้นนี่ก็คือความเสียสละหนึ่งอย่างแล้วนะครับถ้าเราทำได้ทุกอย่างมันก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องท้องแต่หมายความว่าให้รู้ว่าเราต้องเสียสละแบบไหนบ้างกับการที่เราจะต้องมีเขานะครับความรักความสัมพันธ์มันคือการเสียสละไม่ใช่การแย่งชิงไม่ใช่การที่จะมาแบบเหมือน เอาแต่ใจตัวเองแล้วทุกอย่างจะต้องดีหมดอย่างที่เราต้องการนะครับบนโลกใบนี้ไม่มีใครต้องทำแบบนั้นได้นะครับยกเว้นแต่เขาจะเป็นคนที่ แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ1ใน 1 ใน 100 1 ใน 1000 คนมั้งที่จะมี1คนที่เขายอมจะเสียสละเพื่อเรานะครับแล้วเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าหรือบางที1 ในล้านคนก็ได้ประมาณนั้นค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับไอ้ราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรนะครับที่มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของ การที่เรากับเขาเนี่ยมีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังกับการมี คู่ครองคนรักที่ดีต่อกันอันนี้คือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกับโมเมนต์ความรู้สึกดีๆแล้วก็พยายามเข้าใจเรียนรู้กันไปทีละเล็กทีละน้อยเด็กถือถ้วยนะครับกับเด็กถือเหรียญเนี่ยจะค่อยๆมั่นคงแล้วก็พัฒนาได้นะครับมันเป็นอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้ดีมากแล้วปล่อยวางความรู้สึกจากไพ่ The Fool The Fool เนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปล่อยวางแล้วค่อยๆเรียนรู้กับในเรื่องของสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าคุณคาดหวังทุกอย่างมันจะยากแต่ถ้าคุณปล่อยวางจาก The Fool ทุกอย่างอาจจะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกไม่กดดันด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ